กลับเข้าสู่ Stop Loss ช่วงที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมคะไปสรุปดูตลาดในช่วงภาคเย็นกันนะคะ สรุปแล้ววันนี้ปิดตลาดกลับมายืนเหนือ 1,600 จุดได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ เรียกได้ว่ากระโดดมาในช่วงโค้งสุดท้ายของวันจริง ๆนะคะทะยานผ่าน 1,600 ขึ้นมาค่อยๆไต่ขึ้นมา แล้วก็กระโดดขึ้นมาปิดถึงระดับ 1,607.92 จุดนะคะ จากที่ติดลบลงไปลึกที่สุดคือลบ 11 จุด พลิกกลับมาปิดบวก 8.11 จุดนะคะ เกือบจะ 1% ค่ะ ขึ้นมานะคะที่ 1,607.92 จุดนะคะ SET Index วันนี้มีมูลค่าการซื้อขาย 54,000 ล้านบาทนะคะ5อันดับหลักทรัพย์ค่ะ True Corporation มาเป็นอันดับ 1 นะคะทะยานขึ้นมา 3%ค่ะ ยืน 13 บาท 80 สตางค์ปตทย่อนิดนึงนะคะ ก็ราคาน้ำมันในตลาดโลกลงนะคะ ครอบครัวปตทก็จับมือกันร่วงนิดหน่อยนะคะ ก็ลงมาเปอร์เซ็นต์หนึ่งค่ะ ราคาล่าสุดของ PTT อยู่ที่ 374 บาทนะคะ ส่วนตัวของ TRC ค่ะ วันนี้ขึ้นมา 8%ค่ะ มาเป็นอันดับที่ 3 อยู่ที่ 9 บาท 55 สตางค์โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ขึ้นมาจะทดสอบ 20 แล้วนะคะ BGH ค่ะ ขึ้นมา 2%กว่ายืน 19 บาท 60 สตางค์และตัวของ Advance ค่ะ ขึ้นมา 1 บาท ยืนที่ 248 บาทนะคะ พรุ่งนี้ 1,620 จุดจะเป็นแนวต้านแรกนะคะ แล้วก็แนวโน้มหลังจากนี้ในมุมมองของทางบริษัทหลักทรัพย์ KT s i m i c o จะมองยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันค่ะ กับทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ KT s i m i c o นะคะ ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมค่ะ คุณเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ THANAWAN ครับ
ค่ะเซตวันนี้จากที่ติดลบลงไป 11 จุดนะคะ กลับมาพลิกปิดบวก 8 จุดเลยทีเดียวนะคะ 1,607 จุดแล้วค่ะ
ครับ
ทางคุณเจริญมีมุมมองในวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยตลาดได้แสดงเห็นถึงเรื่องของกำลังซื้อภายในที่ยังคงแข็งแกร่งพอสมควร
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือหุ้นพลังงานมันถ่วงตลาดไว้แต่ตั้งแต่เช้ามาแล้วคือหุ้นเล่นหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยก็ค้ำตลาดมาเรื่อยแต่พอพลังงานดีขึ้นปุ๊บหุ้นพร้อมขึ้นเลยนะครับอันนี้เองก็เป็นการบ่งบอกว่าเมื่อตลาดยังมีเรียกว่าแรงซื้ออย่างแข็งแกร่งและก็ในมุมมองของตลาดเองก็ยังมองตลาดในแง่ที่เป็นบวกอยู่คือไม่ได้มองเป็นลบนะครับคือไม่ได้ขายซ้ำลงมานะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดตลาดจะดู report เย็นนี้ฮะว่าต่างชาติออกมาซื้อดีๆสวยๆหรือเปล่านะครับแล้วผมก็เชื่อว่าตลาดหุ้นก็น่าจะพร้อมที่จะมีโอกาสการเรียกว่าเดินหน้าขึ้นไปหาทดสอบแนวต้านกันต่อไปนะครับ
ค่ะ การเดินหน้าขึ้นไปทดสอบด้านบนนะคะ มีการมองยังไงบ้างคะ มองภาพในระยะ 1 สัปดาห์กับ 1 เดือนนี่อัพไซด์แตกต่างกันไหมคะ
เรามองว่าเรามองภาพรวมๆใหญ่ๆเนี่ยเราว่าเซ็ตจะไปได้ถึง 1,649 นะครับ
1,649 นะคะ
ครับผมคือไฮเดิมของช่วงที่ผ่านมาเมื่อปีก่อนนู่นนะครับนะก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปทดสอบตรงนั้นได้อยู่นะครับนะเพราะว่าเรายังคงมองคาดหวังในเรื่องของโฟลว์ของต่างชาติด้วยประกอบด้วยค่อนข้างจะมีนัยยะอยู่พอสมควรนะครับซึ่งเรา
ค่ะ ค่ะ
track ข้อมูลมาดูครับประมาณสัก10 ปีย้อนหลังเนี่ย 80% นะคือเดือนกุมภาเนี่ยหุ้นมันขึ้นได้ นะครับแล้วต่างชาติก็ส่วนใหญ่ก็ออกมาซื้อด้วยเหมือนกันนั้นมองภาพรวมตลาดในช่วงนี้ตามสถิติยังเป็นบวกอยู่แล้วก็เดินมองตั้งณเวลานี้เองเนี่ยก็ยังมองบวกอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะแนวต้านใหญ่นะคะอยู่ที่1549แนวต้านเล็กล่ะคะต้องผ่านเท่าไหร่ขึ้นไปก่อนคะ
1649ครับหนึ่งแนวต้านใหญ่นะครับนะ
อ๋อ 1649นะคะขออภัยค่ะ
แนวต้านเล็กนี่เรามองอยู่แถวนี้ฮะแถว1628นี่นะครับ
ค่ะ1628นะคะ
ครับ
ส่วนแนวรับล่ะคะ
รับนี่มันอยู่แถว 1,600 แล้วก็ 1,580 นะครับ
ค่ะแล้วกลยุทธ์ช่วงนี้ค่ะคุณเจริญต้องไปเล่นกลุ่มไหนดีคะเห็น Big Cap ก็มากันหมดเลยนะคะ
ครับคืออย่างนี้มันต้องแบ่งเป็นสองลักษณะนะครับนะคือถ้าเราจะเล่นแบบเอาแบบที่สไตล์คนไทยเล่นเนี่ยก็มองหุ้นเล็กหุ้นกลางไปนะครับหุ้นพวกนี้มันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงกันก็แต่เนี่ยมันก็ยังมีแกปให้เล่นในตลอดเวลาว่าตามตรงนะฮะแต่ก็เล่นหุ้นตัวใหญ่เนี่ยต้องเผื่อนิดนึงว่าเวลาหุ้นมันเหวี่ยงเร็วลงแรงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่เพราะว่าหุ้นตัวใหญ่ผมเชื่อว่าเป็นสถานการซื้อลงทุนนะเพราะจริงๆแล้วถ้าหากว่ามองกลุ่มไหนเนี่ยมองกลุ่มของแบงก์เป็นหลักไว้ก่อนเลย
ค่ะ ค่ะกลุ่มแบงค์นะคะ
นะครับเพราะราคาวันนี้เองก็ไม่ได้ถือว่าขึ้นมาเยอะนะยังมีแกปพื้นที่ให้เล่นกันอีกเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะตัวไหนบ้างคะที่ดูโดดเด่นสำหรับธนาคารพาณิชย์ค่ะ
ในกลุ่มแบงก์นี่เรามองตอนกลุ่มแบงก์นี่ต้องบอกเลยว่าถ้าจะเลือกจริงต้องบอกว่าต้องเลือก top pick ที่4แบงก์ใหญ่ไว้ก่อน
ค่ะมีตัวไหนบ้างคะ
นะครับคือ มี K-Bank มี SCB BBL แล้วก็กรุงไทยแบงก์เป็นหลักเนี่ยที่เรามองอยู่ในเวลานี้นะครับ
ค่ะ ค่ะคือซื้อได้ทั้ง4ตัวเลยเหรอคะหรือต้องรอย่อก่อนคะ
อันนี้เองต้องบอกว่าเป็นการซื้อแบบซื้อถ้าซื้อลงทุนเนี่ยมันจะเก็บไปได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นการซื้อเหมือนกับว่าถ้าเป็นการซื้อเล่นเก็งกำไรเนี่ยก็เป็นรอขายกันที่แนวต้านทำรอบได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มพลังงานค่ะขอมุมมองหน่อยนะคะราคาน้ำมันที่ดีดขึ้นมายืน50แล้วก็หลุดลงไปอีกแล้วนะคะมีมุมมองยังไงคะ
คือในเรื่องของกลุ่มพลังงานเราถือว่าจริงๆที่ผ่านมาเรามองไปเชิงของเรื่องของการ rebound นะ
ค่ะ
ครับเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมันนิ่งอยู่ตรงไหนแน่
ค่ะ
นะครับนะซึ่งถ้ามองกันตามมุมมองฝรั่งเขายังมองว่าอยู่มาสักเสา40 เหรียญมันคือ low ที่เขาคาดเอาไว้นะครับนะดังนั้นแล้วภาพมันก็ออกมามันก็เลยเรียกว่าขึ้นได้ไม่สุดแล้วโอกาสวิ่งลงก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นในกลุ่มพลังงานจริงๆถ้าได้เลือกเนี่ยเราจะมองไปกลุ่มเช่นตัวของปตท.เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้กระแสตลาดถ้าถามว่ากระแสตลาดเองเล่นอะไรอยู่เนี่ยกระแสตลาดก็มองกลุ่มพลังงานกันแต่เป็นพลังงานทางเลือกนะครับ
ค่ะพลังงานทางเลือกตัวไหนที่พอจะมีอัพไซด์บ้างคะ
ว่าวันนี้เองมันก็ขึ้นมามันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะ
ค่ะ
ครับแต่ตัวที่เราเลือกจริงเราจะมองไปตัวกลุ่มที่คาบเกี่ยวกันคือเช่นตัวของเดมโก้นะฮะ
ค่ะเดมโก้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะจังหวะการซื้อแล้วก็ราคาที่เหมาะสมเป็นยังไงบ้างคะตัวเดมโก้
คือเดมโก้เนี่ยราคาเหมาะสมตอนนี้ในเชิงนักวิเคราะห์เรามองอยู่มา 16.80 นะครับนะ
16.80 นะคะ
ครับผมแต่เขาจะมีประเด็นอยู่ที่ว่าเขายังมีเรื่องของการที่จะให้ความสนใจกับเรื่องของพลังงานขยะอะไรต่างๆหรือชีวมวลนะครับนะ
ค่ะ
ถ้าทุกอย่างมีชัดเจนเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเพิ่มเรื่องของราคาเหมาะสมได้เหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากว่าวันนี้เองถ้ามองกันในแง่วันนี้เองเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมันพยายามขึ้นมาปิดแกปเดิมนะตรง
ค่ะ
16.3 อยู่ ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้ามองกันตามโซนแล้วน่าอย่างน้อยน่าขึ้นมาปิดได้ก่อนนั้นยังมีแกปให้เล่นนะครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มรับเหมาก่อสร้างล่ะคะมีมุมมองยังไงบ้างคะ
รับเหมานี่จริงๆถ้าเอา top pick เนี่ยเรายังมองตัวเดิมหลักๆก็จะเป็นพวกกลุ่มตัวใหญ่นะครับซึ่งวันนี้ top pick เราจะเป็นตัวของอิตาลีไทยก่อน
ค่ะ ITD นะคะยังซื้อได้ใช่ไหมคะ
ITD นะครับนะแต่ถามว่า มาทั้งกลุ่มมองกันผมมองบวกนะผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยรัฐบาลเองรู้อยู่แล้วว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจวิธีการหนึ่งคือการเข็นโปรเจกต์ออกมา
ค่ะ
ดังนั้นจริงผมว่าเชื่อว่ากลุ่มนี้เล่นได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะยังคงโฮได้แล้วก็ถือยาวได้นะคะสำหรับปีนี้กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะคะ
ครับผมครับครับแล้วก็จริงราคาที่ผ่านมาก็ถือว่าแข็งด้วยนะครับ
ค่ะคือเพราะฉะนั้น top pick ยังคงเป็นตัว ITD นะคะ
ครับ
ค่ะส่วนตัวกลุ่มพลังงานทางเลือกก็แนะนำเป็นตัวของเดมโก้นะคะ
ครับ
มี upside อีกแค่นิดหน่อยแต่ว่าอาจจะมีโอกาสในการปรับเป้าราคาขึ้นนะคะกลุ่มของสื่อสารล่ะคะมองยังไงคะเคยเป็นพระเอกมาตลอดหลายปีเลยช่วงปีที่แล้ว
ครับ
drop ลงไปนะคะ
คืออย่างนี้ฮะกลุ่มสื่อสารเนี่ยนะครับถ้ามองจริงเนี่ยมันจะเป็นสองลักษณะนะครับหนึ่งก็คือถ้ามองในพื้นฐานมองปันผลก็ต้องมองตัว
ค่ะ
Advance ไป
ค่ะ
นะครับซึ่งราคาช่วงหลังเองอาจจะดูไม่ค่อยหวือหวามากนักแต่เขาก็ไม่ได้คิดวิ่งเหล่อะไรเขาก็ยิงทรงๆเขาอยู่ข้างบนนะครับนะแต่ตัวที่กำลังมาแรงวันนี้เองจะเป็นตัวของทรูนะฮะ
ค่ะ
นะครับนะอันนี้เองก็เริ่มการคาดหวังว่า earning หรือว่าจะมีแนวโน้มที่พลิกฟื้นเป็นกำไรได้บ้างในช่วงต่อไป
ค่ะ True เอง
นะราคาก็เริ่มครับ
ค่ะคุณเจริญมองเท่าไหร่อะคะตอนนี้ราคาขึ้นมาทดสอบเกือบจะ14 บาทแล้วนะคะ
ทรูนี่ต้องบอกงี้ครับว่าเรามองถ้ามองในเชิงของแนวต้านเรามองอยู่ประมาณ14 ถึง 15 บาทนะครับ
ค่ะค่ะอันนี้เป็นเชิงแนวต้านนะคะและพื้นฐานล่ะคะหนีจากกันมากไหมคะ
ครับ พื้นฐานนี้ถือว่าตัวนี้เรายังผมยังไม่เห็นเขาทำออกมานะฮะก็มีถูก
ค่ะ
cover advance อยู่นะครับ
ค่ะอ๋อก็ยังไม่ cover แต่ว่าในเชิงเทคนิคนะคะมองแนวต้านประมาณ 14-15 บาทนะคะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันนิดนึงนะคะช่วงนี้เราควรถือหุ้นมากขนาดไหนคะตอนนี้รู้สึกเซ็ตจะพยายามขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ซะด้วยนะคะแล้วก็พยายามจะไปทดสอบ 1,650 จุดค่ะ
ครับผมว่าถามว่าถือหุ้นได้มากน้อยขนาดไหนถือได้ถึง6 70 ถึง 80% อยู่นะฮะ
ค่ะ
นะครับจริงๆช่วงนี้เราก็แนะนำความเป็นซื้อหุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าเรามองว่าตลาดหุ้นยังขึ้นไปข้างบนได้อยู่นะครับนะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าช่วงนี้ซื้อแล้วก็ไปเราขายตามแนวต้านเอาผมคิดว่ายังน่าสนใจนะครับ
ค่ะแต่ว่าแนวต้านที่ใหญ่ที่มองรอบแรกนี่อยู่ที่1649ก่อนนะคะ
16 1628แล้วก็ 1649ครับ
1628 1649นะคะทั้งปีนี้นะคะมองอัพไซด์ไกลขนาดไหนคะ
ทั้งปีนี้เรามองอยู่ 1,750
ค่ะ 1,750
นะครับเร็วจะมีอัพไซด์อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเจริญมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะคุณเจริญ เอี่ยมพัฒนธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์ KT ซิมิโก้นะคะมุมมองเชิงบวกยังมานะคะแล้วก็ยังคงมองว่าหุ้นไทยยังมีโอกาสที่จะไต่ขึ้นไปต่อนะคะโดยแนวต้านใหญ่ๆจะให้ไว้ที่ระดับ 1,649 จุดถือหุ้นได้สัก 60-70% Let Profit Run ค่ะยังคงมีมุมมองเชิงบวกนะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันให้เหมาะสมค่ะช่วงนี้หมดเวลาของ Stop Loss แล้วนะคะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าอย่าลืมไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ Facebook รายการ Stop Loss ค่ะช่วงนี้ Thanawan Panthachot และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ